มาแล้วฮะ มาแล้วฮะ วันปาร์ตี้เกมที่มั่วซั่วที่สุด ตั้งแต่เปิดซีรีส์นี้มา ตั้งแต่ทำปาร์ตี้เกมมาแล้ว เป็นอะไรที่มั่วซั่วที่สุดแล้ว เพราะว่ามันมีปัญหาตั้งแต่เมื่อวานเนาะ ตัวเกมมีปัญหานะ เกมที่เลือกเล่นมาก็เซิร์ฟมันค่อนข้างไม่ค่อย work แล้วพอมาวันนี้พี่ชายดันประสบปัญหาทางเทคนิคนะฮะทางด้าน stream ที่ไม่ได้แปลว่าขึ้น live stream แต่ stream ที่แปลว่าแอปพลิเคชัน <laughs> แกทะเลาะกับ Steam นะก็เลย ไม่สามารถเข้าไป test เกมเมื่อวานได้นะฮะ ก็เลยไม่รู้ว่าเกมเมื่อวานเนี่ยสุดท้ายแล้วมันเกิดจาก เหตุผลอันใดนะฮะ ก็เลยสิ้นไม้ไร้ตอกเพราะเหลืออีกไม่กี่นาทีเราก็จะขึ้น stream กันแล้ว <laughs> เราก็เลยจำเป็นจริงๆที่เราจะต้อง เล่นเกมอื่นที่อยู่ใน list ที่เราเล่นกันอยู่แล้วนะฮะอย่าง TFT นะเป็นอะไรที่เล่นกันหลังไมค์อยู่แล้วนะเป็นทุนเดิมก็เลยอ่ะ มัน <laughs> จับอะไรไม่ทันนะที่เป็นปาร์ตี้เกม ก็เอาเกมนี้ไปก่อนละกันนะฮะอ่ะ เดี๋ยวเรา ลุยกัน เฮ้ย ปวดแล้ววะ เอาวะ เอาเรื่องวะ ป่ะเดี๋ยวเราเปิด Discord กันนะ เอายังอ่ะ นั่นทุกนาทีมีค่า ทุกนาที มีค่า ความมีค่ายังอย่างมากเลย เขายังทะเลาะกับ Steam อยู่นะฮะ พร้อม ตอนนี้เราก็ไม่ทำอะไรเรารออย่างเดียวใครเข้ามาเราก็ ฝากนั่งดูคนสองคนนั่งบ่นไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> มาดูดีกว่า quest เราขาดอะไร ขาด ไม่ใช่ <laughs> บูช่างหัวแม่งมันนะ <laughs> ช่างหัวแม่งมันกูไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้วเว้ยล่าสุด หลังจากที่กลับจากไปปาร์ตี้กับพวกพี่ใช่ปะ ผมก็ออกมาเล่นเล่นไปประมาณ2 ชั่วโมง ผมหลับไปแล้วอะเกือบชั่วโมง หลับจริงๆอะ คือแม่งนั่งกด quest อะแล้ว quest แบบง่อยๆอะ quest ส่งบทพูดอะ คุยไปคุยมาคุยไปคุยมาคุยไปคุยมาแล้วก็วิ่งแม่งไปรอบเมืองอะคุยไปคุยมาคุยไปคุยมาอยู่แค่นี้ บอลที่ตีอยู่ตัวเดียว มอนไม่ได้ตี ไม่ตีอะไรเลยวิ่งอยู่อย่างนั้นอะเป็นชั่วโมงอะ แบบ ไอ้เหี้ยกูจำแล้วว่าตอนกูเล่นเซิร์ฟหยุด มันก็มีวิ่ง quest เยอะนะ แต่ไม่ขนาดเนี้ยมันอย่างน้อยมันวิ่งแป๊บๆแบบมันต้องพาเราไปตีมอนละอะไรอย่างเงี้ยที่คิดมันคือวิ่งแบบเนื้อเรื่องแบบวิ่งเนื้อเรื่องอย่างเดียวอะ เป็นชั่วโมงไม่ไหววะ คือว่าไม่ไหววะ แล้วคือเกมก็แน่นอนครับเป็นเกมสำหรับเป็นมิตรสำหรับสายฟรีอันนี้ไม่เถียงเลย แต่มึงต้องมี เป็นมิตรเลยอ่ะมิตรภาพเลยอ่ะ เป็นแบบ ไม่ได้เล่นมุดมิจฉาชีพหรืออะไรเป็นมิตรภาพจริงๆเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลคือถ้ามึงไม่ขยันน่ะ มึงก็ไม่เก่งเว้ย การเติมไม่ได้ช่วยอะไร ก็เลยรู้สึกแบบ คือถ้ากูต้องขยันแล้วกูต้องมานั่งหลับแบบ นั่งอยู่วูบแล้วมันลืมตามาทีนึงกูอยู่ไหนแล้ววะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไหววะง่วงเกิน โอ้จริงตอนที่แม่งตีบอสอะ ภาพมอนฮันแม่งแวบมาเลย คือตอนแรกอะที่เล่น Blue Protocol ที่เคยเล่นเซิร์ฟอยู่เราเคยไปลงตีบอสอะ มันมีความแบบคล้ายกับ Final 14อะ มันจะมีหน้าที่ของมันมีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีความกึ่งๆพวกเกม action นิดๆอะไรเงี้ย มันคือ MMO ญี่ปุ่นเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเค แต่ล่าสุดอะ ขึ้นตีบอส กูยืนผมเล่นธนู สาว skill อยู่ประมาณเซตหนึ่งได้มั้ง เลือดบอสลดไปประมาณ1/4อะ แม่งไม่มีความตื่นเต้นเลยเว้ย ยืนต่อยอยู่แล้วอะ loop skill loop skill แป๊บแป๊บแม่งตาย แต่ถ้าเกิดแบบอยากจะ challenge เพิ่มก็คือคุณก็ต้องไปเล่นแบบเพิ่มระดับขึ้นไปเรื่อยๆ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 อะไรอย่างเงี้ยแต่แค่รู้สึกแบบเฮ้ย มันก็ควรที่จะมีแบบ ที่เล่นคนเดียวแล้วรู้สึกแบบโอเคได้บ้างปะวะ นี่แม่งไม่โอเคอะแบบว่า เล่นไปง่วงไปชิบหาย ก็คือธรรมดา map เดิมแม่งก็ใหญ่อยู่แล้ว แล้วกูก็ต้องเดินล่อนทั้ง map แบบโอ้ ขึ้นเขาลงห้วย ลงทะเลขึ้นเรือ ไหววะ รูปแบบเกมแม่งเปลี่ยนไปแบบมหาศาลเหมือนกันนะ คือตอนนี้มันคือ MMO จ๋าแล้วก็ ให้พี่คิดสภาพว่าพี่ย้อนกลับไปเล่นเกมช่วง ยุค 5-6 ปีที่แล้วอ่ะ มันเป็น MMO เมื่อยุค 5-6 ปีที่แล้วอ่ะ ไม่ได้มีอะไรหวือหวาขนาดนั้น อ่ะมา เฮ้ยผมชวนคุณดีพาร์เตอร์เข้าไปแล้วเขาไม่เข้าคืออะไร ครับผม ผมบอกให้เขาเล่นในมือถือ ข้ออ้างนะ ไปเรื่อยไป เขาไม่มีใจ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เสียงดังนะ อะไรมาอ่ะ โอ้ย มาละไม่ทันละ เดี๋ยวนะมาดูซิ นะ โอ้กำลังจะอ่าน quest รู้ว่าต้องเล่นน็อกซัส7เอา อีกแล้วเหรอ เอาละ นิสัยแย่มาก นะฮะก็นั่นแหละฮะโอ้โหพี่พูดพาขึ้นเลยบูโปรโตคอล คาดหวังไว้เยอะอะ เนี่ยรอแบบกี่ปีวะ เกือบ8 ปีอะ รอแบบไม่มีเหี้ยอะไรเลยอะ คืออย่างดิจิมอนมันยังแบบ เขาเรียกว่าอะมันยังมีอะไรมาเสิร์ฟเรื่อยๆอะ หรืออย่างน้อยมีเกมภาคเก่าให้เล่นอ่ะ get ป่ะแต่ไอ้เคียนี่แม่งคือแม่งไม่มีเคียอะไรมาเลยไม่มีหาอะไรมาให้ชื่นใจ ไม่มีอะไรเลยแม่งเปิดตัวมาแล้วก็ไอ้นี่ไปแล้วพอมาเปิดญี่ปุ่นรอบแรกก็อุ้ยก็หายอยู่ โอเคอะโดนแบนโดนอะไรอ่ะไม่เป็นไรไว้อดกลั้นไว้ว่า เดี๋ยวมันต้องมีเว้ย เปิดตีอ่ะเปิด global อ่ะ กูยอมไอสัตว์เปิดได้ปีหนึ่งเกมเจ๊ง <laughs> ไอ้เหี้ยจีนซื้อป่ะ ไม่ไงคือจีนซื้อมาเปิดเราก็คาดหวังว่ามันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนที่รับได้หรือดีขึ้นอะไรเงี้ย ไม่ไอ้เหี้ยไม่ สิ่งเหล่านั้นไม่เกิดขึ้นในเกมนี้ <laughs> ใครจะปกป้องมันก็ปกป้องไปกูไม่คนหนึ่ง กูไม่โอเค นะ เยอะก็เยอะอยู่นะ ก็มีประมาณนึงอ่ะ โอ้ ก็ไม่รู้เว้ย ก็พูดได้ไม่เต็มปาก <laughs> เยอะในแบบที่เขาไม่ได้จ้าง ดีจ้าสวัสดีคุณซานาด้วยครับ ไอ้เหี้ยแม่งเปิดมามีบุตรพระอาทิตย์มีสะพานน้ำแล้วก็นกสัตว์ พี่กูได้อะไร โอ้มีไอโอเนียกับพ่อหนุ่มดาบยาว คุณบินไม่เล่นบูโปรโตคอลเหรอแล้วเหรอไม่เล่นละ <laughs> จี้เหมือนจี้ <laughs> จี้ใจดำ ไม่เล่นละไม่เล่นละ พอละไม่ไหววะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นอย่าซื้อพี่อย่าซื้ออย่าซื้อ โอ้โห โอ้โห แม่งเอาอีกแล้ว พี่กูมาอีกแล้ว คือเดี๋ยวผมว่าจะหาเวลาอันน้อยนิดตัดคลิปสัก 3-4 นาที ด่าบูโปรโตคอลเนี่ยที่หาย แม่งเอ้ย เฮ้ย โยโดโยโด สัตว์ไม่ขึ้นกูเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยรีทีโอ้โห อีกที ขาย ขายขายรีอีกที เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ ไอ้สัตว์ไอ้พ่อหนุ่มดาบยาว โอ้โห นิสัยไม่ดีสุดๆเราลองเล่นแล้วมันก็เรื่อยๆนะใช่ครับมันดูเรื่อยๆ เรื่อยเรื่อยเกินไปใช่มันเลื่อยแบบมันเลื่อยอ่ะ เออ คือเราก็ไม่ได้อะไรนะเรารู้สึกว่ามัน ก็ได้แหละ เออ ก็อย่างที่ผมเมื่อเพิ่งคุยกับพี่ปิงไปคือเล่นไปสองชั่วโมงอ่ะ ผมหลับไปแล้วเกือบชั่วโมงอ่ะ ไม่ได้เพลียด้วยนะเรารู้สึกแค่ว่าแบบกูไม่ได้ใช้พลังงานเยอะเลยในวันเนี้ย ไอ้กูไปนั่งเฉยๆนั่งปาร์ตี้เหล้าก็ไม่ได้กินข้าวก็ไม่ได้แดก ไม่กินอะไร ไม่ได้อันนี้ใส่เสียกินแล้วยาวไง ยาวก็ยาวทำงาน ยาวเลยทำงานมันไม่พอหรอก เราเนี่ยนะ นั่นแหละก็คือแบบเราแค่รู้สึกว่าเราแบบได้อะเราได้อยู่อะเราไม่ได้เพลียขนาดนั้นไง เออดีแล้วพี่ดีแล้วไม่ต้องซื้อหรอกซื้อค่ะไปเล่นอันอื่นซะ เออไม่ขึ้นแล้วรบกวนขายด้วย โอ้ไม่ต้องขึ้นแล้วผมโยนรุ่นสี่แล้วเออหลีกทางให้ผมว่า นั่นแหละมันเลื่อยเกินไปอ่ะมันเลื่อยจนหลับอ่ะ มันเดิน quest แบบ <laughs> คือแว็บหนึ่งอ่ะรู้สึกเลยว่าไอ้เหี้ย กูเหมือนกูเล่นเหมือนกูย้อนกลับไปเล่นเกนชินอ่ะ อ่าเรียบร้อย ก็เหมือนกับไปเล่นเกนชินสมัยก่อนแหละแต่ด้วยความที่ คือยังไงก็ยังให้ภาษีเกนชินดีกว่าด้วยซ้ำอ่ะ มันก็ผมว่าไม่เกี่ยวผมว่าตอนนี้จะจีนจะอะไรผมว่า ไม่สำคัญเออ แค่รู้สึกเลยว่าแบบมัน เอออย่างที่หลายๆคนบอกอ่ะมันคือเกมที่เล่นเรื่อยๆแล้วก็ ถ้าใครยังอินกับเกมยุคสมัย5-6 ปีที่แล้วอ่ะเออ ก็คือเล่นได้ไม่แย่ อ่ะ โธ่ โธ่ ชวนมาแล้วก็ไม่เข้า ดึงเขาเข้ามาที่เขาอยู่ไหนนะนั่นๆเขาอยู่ข้างบนนะพี่ เออ เนี่ยเราชวนตั้งนานแล้วก็ไม่เข้า เออทำไมอ่ะ นั่นล่ะ คำถาม เล่นกันอยู่ฮะ แม่นแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอแป๊บเดียวผมก็ตายละ อืม ทัชวัฒน์ อ้าวอะไรอ่ะผมแก้ให้แล้ว ผมแก้ให้แล้ว เออ ขันทวิตอะขันทวิตมาช้า เออขันทวิตข้ออ้างอะขันทวิตอะ <laughs> อ๋อเอ้ย เออไม่ ไม่เอา ไม่ได้ อ้าวไม่เกี่ยวกับผมเหรอ อืม อ้าว เฮ้ยไม่เป็นไรชิววันนี้ <laughs> ไม่เอาเหี้ยอะไรแล้วเหมือนกันไลฟ์วันนี้ก็ไม่เอาเหี้ยอะไรแล้วเหมือนกัน เขามีเขาผมว่าเขาดูมี passion กับสิ่งที่เขาทำแบบสุดๆเลยนะ เออ ก็ดีแล้วใช่ ก่อน นี่ไง โอ้โห ไม่ เน็ตอืมเอาแล้ว เล่นไม่ดีโทษเน็ตซะแล้วโถ่เอ้ย โถ่ โถ่เอ้ย เออ เดี๋ยวนะ เออ มันคือ MMO อืม อืม จูปิตู้ อ๋อ อือหือ แบบข้อมูลมันเยอะใช่ไหมช่วงนี้มันล้น เราเปลี่ยนคน อือหืออือหือ อืม ก็จริงฮะ อืม ต้องศึกษาเพิ่มอ่า ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเตรียมตัว คิดอยู่ว่าก็คงไม่ผลไอ้นี่วะเนปจูนกับไอ้นี่วะ วีนัสวะ แต่จริง เออใช่แต่ตอนแรกตอนจริงๆอะสนใจเดียโบกับเนปจูนสองอัน อืมก็นั่นแหละก็เป็นเนป ใช่ก็คือเล่นเป็นเนปจูนวีนัสไง แต่ก็แบบใจก็แอบสนใจเดียโบเอ็กเหมือนกันแต่พี่ปิงบอกว่ามัน ไม่นี่ใช่ไหม อืม อืม อืมนั่นน่ะสิ คือพี่ต้องโทษพี่อะ การไปงานพี่แม่งทำให้ผมต้องรู้สึกอยากใส่ใจไง ไอ้เหี้ยแม่งคุยกันรู้เรื่องหมดเลยอะกูนั่งอะเรื่องเหี้ยอะไรวะ เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช้การ์ดพี่ คือของพี่ปิงอะถ้ามันได้ keyword อะมันก็โอเคไงแต่ของผมอะ ไอ้เหี้ยแม่งไม่อยู่ในหัวเลย ต่อให้จับ key ถูกก็ นั่นไง เออ โอ้โหไม่โผล่ ไม่โผล่เลย อืม ผมแบบโอ้ my god อะไรวะนะอ้าวส้นตีนเนี่ย เอาไม่จริงๆเนี่ยได้ส้นตีน เออ ไปครับโยโด6ครับ จัดไปพี่ เฮ้ยอะไรเนี่ยถือไว้ก่อน เฮ้ยแต่ที่สองว่ะ ช่วงไม่ได้เจอพี่ปิงสักพักแล้วนะ ไม่ได้หรอกผมต้องว่า พยายามอยู่พี่ผมทำไงดีมือมันขึ้น <laughs> ตอนแรกมันก็ดูแป๊บๆอยู่นะ <laughs> แย่จัด อุ้ย เอาแล้วไง เอาแล้วไงกู ขาย ขายขาย ผมไปร้อน <laughs> อ่าฮะ อือหือ ใช่ เอา เฮีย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 แล้วเฮียแล้วแทงตายแทงตายแทงตาย อือ อือหือ เสริม เสริมเติมแต่ง จบเลย สีกาทิ้งไปเลย ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ <laughs> บอกแล้วเคิร์ม อ่ะดีแล้วอ่ะดีแล้วดีแล้ว เออ ใช่ เป็นไร เป็นไร อ๋อ แกรนตัวเองออกไปซะ อะไรล่ะ อ้าวแล้วทำไมกูอยู่ที่หนึ่งล่ะ อ้าวชิบหายแล้วไงเรียบร้อยของฉัน แย่โทษดีมันมือมันขึ้น อ่า ไอ้เจ็ดเป็ดเออ